เนื้อเรื่องแพ็คคู่สองคนนี้นะครับ ระหว่างนักปราชญ์กับตัวพ่อค้า part two อ่าอันนี้เราเคยเล่น part one ไปแล้วที่เกี่ยวกับกล้องดูดวงดูดาวอะไรใช่ไหม Osvald กับ Parttitio ได้มาที่เมืองมอนไวส์นะครับ ที่ที่เลกูลัสบอกว่าเขาจะสร้างนวัตกรรมใหม่ครับ พวกเขาก็เลยมุ่งไปที่ห้องสมุด หวังว่าเขาจะได้เห็นไอ้เครื่องที่จะทำให้โลกสั่นสะเทือนนี้นะครับผม หมายถึงว่าสิ่งประดิษฐ์ที่จะทำทำให้โลกลือลั่นสั่นสะเทือนอะไรอย่างนี้นะครับ
Now, let's see. Regulus's laboratory should be round here, I reckon.
ห้องแลบของเลกูลัสน่าจะอยู่แถวนี้นะ
Hmm. I wonder if he's completed his astronomical telescope.
เขาสร้างไอ้กล้องดูดาวนั้นเสร็จหรือยังนะ
Hooey! Let's stop in and have a drink with him.
เออ เรามาหาเขาแล้วก็มาฉลองกับเขาดี กว่า ดื่มกับเขาดีกว่า
As in an alcoholic beverage?
คือจะบอกว่าดื่มแอลกอฮอล์อย่างนั้นเหรอ
Is there any other kind?
มันจะมีชนิดอื่นได้ยังไงกันแล้ว
Alcohol dulls the mind. If we have a drink, it should be coffee.
แอลกอฮอล์เนี่ยทำให้หัวสมองตื้อนะ ถ้าอยากจะดื่มเนี่ยถ้าจะควรจะเป็นกาแฟมากกว่า
Coffee? Eh, just so you know, I take mine with plenty of milk.
กาแฟเหรอ ก็ขอให้รู้ว่าถ้าจะดื่มกาแฟของฉันต้องใส่นมเยอะๆนะ
That's absurd.
แต่เสือแปลกจังเลยเนี่ย
Milk blunts the bitterness from the beans, the very bitterness that stimulates the mind.
เขาบอกว่า คือนมเนี่ยมันจะทำให้ความขมของเมล็ดกาแฟเนี่ยจางลงนะครับไล่ความขมนี่แหละมันทำให้แบบ อะไรกระตุ้นสมองกระตุ้นจิตใจอะไรอย่างนี้
Well, to each their own. Now, can we at least go inside and say hello?
เออ ยังไงก็เถอะ ยังไงเราไปทักทายข้างในก่อนดีกว่าไหม
Very well.
Regulus!
เลกูลัส
Regulus, what happened?
เกิดอะไรขึ้นเลกูลัส
My research,
ฉัน
it's been stolen.
โดน การวิจัยของฉันโดนขโมยไป
And since you're here,
และเมื่อ
have you
คุณมาถึง
anything to eat?
มีอะไร
I'm so hungry, I fear I shall lose the power to speak.
ให้กินบ้าง ไหม ฉันหิว มากเลยอ่ะ คือถ้าปล่อยไว้หิวแบบนี้คงจะพูดอะไรไม่ออกแล้ว
<laughs> The gods haven't turned their back on me yet.
โอ้ยสุดท้ายแล้วเทวดาพระเจ้าก็ยังไม่ละทิ้งฉัน
Good gracious! My first meal in six days, nineteen hours, and four minutes.
นี่คือ เป็นอาหารมื้อ แรก ในช่วงเวลาหกวันเลยนะ ช่วงเวลาหกวันสิบเก้าชั่วโมงแล้วก็สี่นาทีเลยนะ
What's kept you from food so long this time?
ทำไมครั้งนี้ถึงอดอาหารนานขนาดนี้เลยล่ะ
You said your research was stolen. What happened?
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่บอกว่าโดนขโมยไปเนี่ย
Everything was proceeding apace. I completed the astronomical telescope.
เขาบอกว่าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเขาสามารถสร้าง telescope กล้องดูดาวได้อย่างรวดเร็วและ ก็สำเร็จแล้วด้วย
But I had exhausted my funds. So I employed the services of a moneylender.
แล้วก็แต่ว่าเหมือนแบบเงินทุนเขาหมดนะครับเออเขาก็เลยไปกู้เงินมา
And, well, um, loans need collateral, so I handed over the telescope.
แล้วทีนี้พอจะกู้เงินเนี่ยมันก็ต้องมีของไปไปไปค้ำประกันไปกู้ไปค้ำประกันอะไรนี้มั้งนะเขาก็เลยเอากล้องดูดาวไปให้ไปค้ำ
Oh, boy.
โธ่เอ้ย
Then it wasn't stolen, was it, Regulus? You sold it.
คือให้พูดง่ายๆก็คือมันไม่ได้ถูกขโมยแต่นายขายมันไปเลยสิ
To my great shame,
โธ่มันเป็นสิ่งที่น่าละอายจริงๆ
I proceeded to liquidate the money I borrowed, and well, here we are.
เขาก็บอกว่านั่นแหละอืมเหมือนเขาไปต้องเอาไปไถ่หรือไปคืนว่าไอ้ที่เขากู้ไว้อะนะเออเหมือนไปขายนั่นแหละชดใช้อะ
I cannot so much as look at my telescope until I've returned the money.
คือเหมือนเขาก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไปคืนหรือว่าไปลบล้างหนี้เขาเนี่ยเขาก็ไม่ไม่สบายใจที่จะแบบมองที่กล้องดูดาวของเขาอ่ะนั่น
Well, that there's just awful.
แหมแย่จังเลยนะ
I cannot fathom why a researcher would hand over the fruits of his labor.
We hand over the foot away เหมือนออสวอลก็รู้สึกว่าแบบเจ็บใจแทนนะครับเออที่คนที่เป็นนักวิจัยจะต้องเอาผลงานไป <laughs> ไปขายไปอะไรเงี้ย เออ
Oh, well, at least he's okay. That counts for something, don't it?
อย่างน้อยเขาตัวเขาปลอดภัยก็โอเคแล้วไม่ใช่เหรอ
<sighs> That sweetness of yours is impeding our progress.
นายไม่เข้าใจ เราซะเลยอย่างนี้ป่ะ
Uh, on the contrary, a bit of sweetness helps everything along. As in coffee, as in life, partner.
เขาบอกว่าบางทีมีความหวานคือเมื่อกี้เหมือนตัว Osvald บอกว่าเออนิสัยของ Parttitio ก็คือเป็นคนใจดีพูดหวานอะไรเงี้ยนะครับ Parttitio บอกว่าในโลกของเราเนี่ยบางทีเติมความหวานนิดหน่อยมันก็จะช่วยให้ทุกอย่างทุกสิ่งผ่านไปได้ด้วยดีนะมันก็เหมือนกาแฟนั่นแหละกาแฟในชีวิตจริงอ่ะอืม
<sighs> We'd best talk to the loan shark first. Get him to give back the telescope.
อ่ะเราไปคุยกับพวกปล่อยเงินกู้นั้นดีกว่าดูซิว่าไปคุยให้เขาเนี่ยคืนกล้องดูดาวให้ได้หรือเปล่า
Be my guest.
อ่ะก็ลองดู
That's the spirit. Now let's go find that loan.
เขาใช้คำว่า loan shark เลยนะ loan ที่เป็นแปลว่าเงินกู้ shark ก็คือแปลว่าฉลามอะนะครับฉลามปล่อยเงินกู้อะก็คือเป็นศัพท์เฉพาะของพวกผู้ปล่อยเงินเงินกู้นะครับเขี้ยวเป็นฉลามเลยอะไรอย่างนี้
<laughs> That astronomer was a nice, easy mark.
เนี่ย อันนี้ไอ้พวกโจรทั้งหลายนะ บอกว่าโหช่างเป็นของกล้วยๆเลยนะไอ้นักดูดาวนั้นเนี่ย
I can't believe he keeps giving us money even though he's long since paid off his loan.
นักดาราศาสตร์นั่น เนี่ย He long since paid off his loan ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาไอ้หมอนั่นเนี่ยจะให้เงินเราถึงแม้ว่าเขาเนี่ยได้จ่ายหนี้เราไปหมดตั้งนานแล้ว
Who'd have thought the smart guy wouldn't know how to handle money?
ใครจะไปรู้ล่ะว่าไอ้คนฉลาดแบบนั้นน่ะจะแบบบริหารจัดการเงินไม่เป็นน่ะ
We should sell that tube he gave us. I'm sure it'll fetch a pile of coin.
ถ้าเราขายไอ้กล้องนั้นเราคงจะได้เงินมาเป็นกองเลยล่ะ
Did you hear that?
ได้ยินหรือเปล่า
Clear as day.
เต็มสองหูเลยล่ะ
Seems our man Regulus is being duped.
ดูเหมือนว่าเลโกลัสของเราโดนหลอกซะแล้ว
Who the hell are you?
เฮ้ยพวกแกเป็นใครกันฟะ
Just so I know the score, Partitio.
Just so I know the score Partitio อะไรวะ
Do these cups of coffee need any milk or sugar?
เออ Osvald บอกว่า กาแฟที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยต้องการใส่นมหรือว่าน้ำตาลบ้างไหมเป็น คำเปรยๆแล้วมั้ง
Oh, now see, it pays to be discerning.
It pay to be discerning อะไรวะ
Coffee this bad doesn't need sweetening. It needs to be thrown out.
อ๋อคือเหมือนเขาเข้าใจกันแล้วนะครับเข้าใจภาษาซึ่งกันและกันแล้ว Partitio บอกว่ากาแฟที่เลวร้ายแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีความหวานแม้แต่นิดเดียวเออมันจะต้องเอาโยนทิ้งต่างหากล่ะ
I see. The merchant's palate contains multitudes.
อะไรก็ไม่รู้
Will somebody shut these two up already?
เฮ้ยใครก็ได้ทำให้สองตัวนี้หุบปากหน่อยสิวะ
I'll do what I must.
Yeehaw! I got more grit than I can handle. Don't underestimate me. Yeehaw! Let's do it! I'm investing in you.
You're a true friend.
Now then. Strike them down. Found a weakness.
Right. Ready, set,
Prepare yourself. I fight for my friends. I'll keep my friends safe. Soldier down!
Hmm. Indulge me for a moment. Study harder. Let's keep going.
เราไปกันต่อเถอะ
You got it, partner.
เข้าใจแล้ว
Time to gather up the fruits of old Regulus's labor and get 'em back to him.
หุ้นส่วน ได้เวลาที่เราเอาของเลกูลัสไปคืนได้แล้วล่ะ อันนี้คนสวน
Who are you? And what have you done to my guards?
เฮ้ยพวก แกเป็นใครกันวะ แล้วไปทำอะไรกับกาดของฉัน
Oh, those fellas saw we were just passing through and kindly let us in.
คือเราก็แค่เป็นคนผ่านมาพวกนั้นก็ให้เราผ่านมาแต่โดยดี
We're here about Regulus's debt.
เรามาที่นี่เพื่อคุยกับเรื่องหนี้ของเลกูลัส
Huh. What about it? If you're looking for remorse, you won't find it here.
อะไร ถ้าแกตามหาอะไรอยู่แล้วก็มันไม่มันไม่อยู่ที่นี่หรอก
All I did was slightly rewrite the agreement to include a little more coin for yours truly.
เวซูรี่สิ่งที่ฉันทำก็แค่ฉันพยายามที่จะเขียนข้อตกลงหรือเงื่อนไขลงไปใหม่ มันก็เลยจะต้องการเงินเพิ่มอะไรอย่างนี้ น่าจะหมายถึงว่าหนี้ของไอเลกูลัสเนี่ย มันถูกเขียนเงื่อนไขให้แบบจ่ายเพิ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ให้จ่ายมากกว่า ปกติ
That man may be an astronomer, but he's clearly no good with money.
เขาบอกว่าไอ้หมอนั่นเนี่ยมันเป็นนักดาราศาสตร์ก็จริง แต่ว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับเงินไอ้หมอนั่นเนี่ยช่วยใช้ไม่ได้เลย จริง
Which has helped me make a lot of it off him in turn.
ๆทำให้เขาเนี่ยสามารถเอาเปรียบได้เยอะเลยล่ะ
Don't take me lightly, friend.
อย่าคิดว่าอย่าประมาทตัวฉันล่ะ เออ อย่าดูถูกตัวฉันล่ะ
There's two things I can't abide. Fools who can't pay, and intruders.
สิ่งมีสองสิ่งที่เขายอมไม่ได้ก็คือไอ้พวกโง่ที่ไม่ยอมจ่ายเงินกับไอ้พวกผู้บุกรุก
Uh, can I ask you something? Do you like coffee?
ฉันขอถามอะไรได้ไหมว่าพวกแกชอบกาแฟบ้างหรือเปล่า
I adore coffee.
ฉันชอบกาแฟมาก
Nothing better than a good brew, black as night.
ไม่มีอะไรที่ดีกว่ากาแฟที่มันเป็นแบบเป็นกาแฟดำเหมือนแบบค่ำคืนดำมิดเหมือนค่ำคืน
Oh, that's so. Then I reckon it's your lucky day.
ถ้าอย่างนั้นวัน นี้ก็เป็นวันที่โชคดีของแกแล้วนะ
'Cause I got a nice big old cup of the bitter stuff for you.
เพราะว่าฉันเนี่ยมีกาแฟถ้วยใหญ่ที่โคตรขมให้กับพวกแกเลยแหละ
What he said. Prepare for a beating.
ตกลงเขาว่ายังไง เตรียมตัวที่จะโดนอัดกันแล้วกัน เอาสิ่งที่จะให้แปลตรงๆก็คือพวกแก เตรียมที่จะโดนอัดเละได้แล้ว
Get him, gang!
เอ้ยจัดการเลยไอ้พวกลูก น้อง
Future hinges on this battle.
I need a plan. Fire. Burn.
I'm just getting warmed up. Not yeehaw! Let's do it!
มอบบีพีให้ฮิคาริ
I'm investing in you.
Thank you, Partitio.
Here we go. Huh? Ready, set, go! Time to finish this.
Prepare yourself. I fight for my friends.
She
Ah, darn! My prey awaits. Huh? All right. I'm hungry.
Uh, curse you!
อุ้ยไอ้พวกแก
It's over. Give us the telescope.
มันจบแล้ว ส่งกล้องนั้นมาให้กับพวกเราดีกว่า
I... I don't know what you're...
ไม่รู้ว่าพวกแกพูดถึงอะไร
Come on now, no more dickering. I've got money.
เออพอพอพอฉันมีเงินนะ
This lowlife isn't worth paying.
ไอ้พวกชั้นต่ำพวกเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องจ่ายหรอก
Just leave him to me.
ปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันเอง เอาเราจะดวลแล้วเหรอ คือใช้กำลัง
I like my odds.
ใช้กำลังปล้นกันเลยทีเดียว
Now then. Indulge me for a moment.
โอ้
This wasn't in my calculation.
สารพัดพิษนะอย่าไปดูถูกมันนะเนี่ย
Indulge me for a moment. Feel my wrath! Indulge me, how weak. Study harder.
<laughs> I'll look the other way this once, partner.
ครั้งนี้ฉันจะมอง
I owe you one.
ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกันแล้วกันนะเอ่อตัวหุ้นส่วนอืม
Now, you're going to keep clear of Regulus.
ต่อไปแกอย่าไปยุ่งกับเลโกลัสเข้าใจใช่ไหม
You hear me?
ได้เลยได้เลย
Yes. Have mercy!
โอ้ย เอาไว้ชีวิตฉันด้วย
Oh, you recovered it. The pinnacle of my research.
โอ้ได้มาแล้วเหรอ
My greatest achievement.
โอ้ผลงานของฉัน ผลงานที่ยอดเยี่ยม ของฉัน
Oh, thank you both.
ขอบคุณมากเลยนะทั้งสองเลยนะ
I swear to the stars, I shall never forget what you have done for me.
ฉัน สาบานกับดวงดาวแล้วเดินว่าฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้
Uh, just promise me you'll look at your next contract as hard as you look at them stars.
แค่สัญญากับฉันได้ไหมว่าครั้งหน้าถ้าจะเซ็นสัญญาเออเออเซ็นสัญญาอะไรกันให้อ่านรายละเอียดสัญญาให้ละเอียดเหมือนที่ดูดาวได้ไหม
I second that.
ใช่ ฉันก็ยืนยันเป็นเสียงที่สองเลยล่ะ จะขอเป็นเสียงที่สองเลยล่ะ
I, I'll do my best.
ได้เลย ฉันจะพยายามอย่างสุดความสามารถ
Now then, gentlemen, the sun is primed to set.
เอาละทุกอย่างถูกเซตไว้เรียบร้อยเออเออ
And once it has, my telescope will reveal to you
พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเออ แล้วเมื่อพระอาทิตย์ตกดินแล้ว กล้องดูดาวเนี่ยก็จะทำให้เราเห็น
the mysteries of the night sky.
ปริศนาแห่งค่ำคืน
Oh. Well, look at that. What's that big round one?
เฮ้ยดูสิ และไอ้ไอ้ก้อนกลมๆใหญ่ๆนั่นคืออะไรอะ
<laughs> That would be the moon. No doubt closer than you've ever seen it before.
นี่น่าจะเป็นดวงจันทร์เนี่ย น่าจะเป็นการมองดวงจันทร์ที่ใกล้ที่สุดเท่าที่เราเคยดูเลยล่ะ
<laughs> Well, it sure is lumpy. Looks like a big old cookie sitting up there.
โอ้ยมันดูเหมือนเป็นคุกกี้อันใหญ่ๆเลยนะ
I'd actually like to see that.
ออสบอกว่าเขาอยากลองดูบ้าง
Fascinating.
ยอดเยี่ยมจริง
Those red and blue stars, they form a cross.
ๆมันมีดาวสีแดงกับดาวสีน้ำเงินนะครับ เออ แล้วก็วางตัวกันเป็นกากบาท
A cross? Which ones?
เป็นกากบาทเหรอ ไหนอันไหน
Ah, those! That'd be the cross of Cetus, the bearded whale.
เขา ก็บอกนะครับว่า อ๋อ นั่นคือกลุ่มดาวอันนั้นกลุ่มดาวอันนี้
But wait, at this time of year, well, it shouldn't be visible.
เดี๋ยวก่อนนะ ในช่วงเวลานี้ของปีเนี่ย ปกติมันไม่น่าจะมองเห็นนี่นะ
What do you mean?
หมายความว่ายังไง
Well, Cetus circles the sky, as all constellations do.
คือปกติคือแบบไอ้กลุ่มดาวนี้มันจะหมุนเวียนนะเหมือนกับดาวดวงอื่นๆนะครับผม
At this time of year, why, it should only be overhead during the day.
มันจะ โคจรไป เรื่อยๆอ่ะ เขาบอกว่าในช่วงเวลานี้ของปีเนี่ย มันน่าจะแบบอยู่บนหัวเราหรือว่าอยู่ในตำแหน่งนี้ในตอนกลางวันนะ เออ ไม่ใช่กลาง คืน
I don't understand. How is this possible?
เขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไง
Sometimes we must alter our own conceptions of the world, Regulus.
บางทีเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนความรับรู้ของเราเกี่ยวกับโลกนี้บ้างนะ เลกูลัส
Suppose it is night now, when it ought still be day?
คือ it is night now when it ought still be day คืออะไรวะ
So day became night? Huh?
ตกลงกลางวันกลายเป็นกลางคืนอย่างนั้นเหรอ
Well, it just so happens I've recorded the time of sunup and sundown for many years.
เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้บันทึกช่วงเวลาของพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นมาหลายปี
And it appears the daylight hours grew ever so slightly shorter for a time.
และดูเหมือนว่าเอ่อบางครั้งเนี่ยช่วงเวลากลางวันเนี่ยมันมีชั่วโมงน้อยกว่า
I thought my mental faculties had declined, so I ceased keeping records.
คือตอนแรกอะตอนนั้นน่ะเขาก็คิดว่าตัวเขาแบบแบบคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าอะไรล่ะใจตัวจิตใจเขาไม่ปกติหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ได้บันทึกนะข้ามไป
It seems you are wrong to doubt your own mind.
ผิดแล้วล่ะที่นายคิดลังเลในตัวเองหรือไปโทษที่เออตัวเองไม่ โอเคอะไรเงี้ย
Uh, in, in other words, the nights are getting longer.
ให้พูดง่ายๆคือบางครั้งหรือบางฤดูกาลอะไรเงี้ยกลางคืนจะยาวนานกว่าอย่างนั้นเหรอ
That would be a reasonable conclusion.
นั่นก็น่าจะเป็นข้อสข้อสรุปที่มีเหตุผลที่สุด
I don't understand. Not one bit. Heaven and earth would have to reverse themselves.
ไม่เข้าใจเลยมันทำไมมันกลับตาลปัตรแบบนี้เหมือนสวรรค์กับโลกกลับกันหมดเลยอะ
Ah, but our power comes from working at the edge of the known world, does it not?
โอ้ no แล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราไม่ใช่เหรอที่ทำให้แบบสิ่งที่เราทำเนี่ยมันกระฉ่อนไปสุดขอบโลกอะไรอย่างนี้
Ha ha! Right you are!
ใช่นายพูดถูกเลยออสวอล
This is why I cannot stop studying the night sky. It is a treasure trove of the unknown.
นี่คือเป็นเหตุผลที่ฉันเนี่ยจะไม่หยุดศึกษาในเป็นศึกษาเกี่ยวกับกลางคืนเกี่ยวกับท้องฟ้าอะไรเงี้ยมันคือสมบัติของการอะไรเป็นสิ่งที่ไม่รู้นะครับที่ล้ำค่านะครับความลับในยามค่ำคืน
I shall carry on my research with my trusty telescope.
เขาก็จะศึกษากลางคืนพร้อมกับไอ้กล้องดูดาวของเขาต่อไป
<laughs> More fodder for debates, I see.
อะไรก็ไม่รู้
You just remember to eat, you hear?
แล้วก็ขอให้จำจำไว้ด้วยนะว่าให้กินอะไรบ้างอย่าทำงานจนลืมทำงานหนัก จนลืมกิน
I shall pray to the stars for your continued safety and survival.
เขาก็ขอภาวนาต่อดวงดาวให้เราเนี่ยเดินทางต่อไปโดยปลอดภัยและก็มีชีวิตรอดกลับมา จบเนื้อเรื่องแพ็คคู่ของสองคนนี้นะครับผม สวัสดีคุณสมชายด้วยนะครับ ก็เป็น คืออย่างที่ผมบอกว่าในเรื่องแพ็คคู่เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ค่อยได้สู้ จริงๆคือได้สู้แหละ แต่มันเป็นการได้สู้ที่คือแบบไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนะ เออทั้งสองเนื้อเรื่องเลยก็คือ เหมือนสู้ไม่ได้สู้อะนะครับผม แต่โอเคจบเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับสำหรับแพ็คคู่นะครับผม